พัดชื่ออะไรพี่ไม่เห็นชื่ออ่ะ
ไอซ่า
แข่งเริ่มแล้วว่ะแข่งเริ่มแล้วว่ะ
ดับ
ดูแข่งก่อนมา
ดับอยู่ดับอยู่
ดูแข่งก่อนมา
ไหนดูแข่งก่อนเดี๋ยว
เออดูแข่งก่อน
อุ้ยบัตเตอร์ไฟกับโซล็อกโดนแบนว่ะ
ก็ต่อคิวเลยกูอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
โอ้อันนี้เมาส์ช้า
กูตึงกูตึง มาดูคู่ตึงก่อนดูคู่ตึงก่อน
เชิญตีเลยดิ
ออกก่อน
พี่เห็นชื่อพัดอ่ะ
มา
เด็
ไม่แน่ใจ
ชื่ออะไรวะ
นะครับ
ไอซ่าอยู่ขวาบนสุดเลย
15 วิอ่ะต้อง
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วได้ละเข้าแล้วละ
โอเคครับยังไงฮะ line up โอ้โหอิงเอ็กดูไว้ฮะรูนเนี่ยโอ้โห
อ๋อเนี่ยเจอชื่อพัดแล้ว
พีนายดีอะไรเนี่ยพีนาย
เดี๋ยวเชิญมา
เลย
ยังไง
เอาไม่ออกเกมไหม
ไม่ดูแข่งดิพี่
ทำไมภาพมันแปลก
เอาพัดกดไว้กูกดไว้
เอาผมออกมาแล้วผมมาดูแข่ง
เลิฟนำ
ผมยังกดรับไม่ได้
ไอ้มอสกดไว้ดิมอส
ได้ไปกดรับ
อุ้ยนี่กลืนว่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำทองครับน้ำอะไรเอ่ยมาคุณผู้ชมฮะ
เหี้ยช่องหลัก
ดูครับตรงนี้ครับฟีดแรกตรงนั้นมันจะเป็นทางฝั่งของเซอร์คุณผู้ชมฮะและไงครับทางฝั่งเซอร์ขึ้นนำมา2-1ผู้เล่นของทางฝั่งเซอร์อยู่19ครับและผู้เล่นลักกี้เดี๋ยวเป็น13ครับคุณผู้ชมฮะแล้วเซอร์ขึ้นนำ
มีชุบไวมีชุบไว
เอาแล้วเอาแล้วครับ
มีชุบไวอยู่
และยังไงครับเมื่อกี้ในตัวที่เขาโดนแมนนี่ครับตรงนี้ฮะและแมนนี่พกรักวิโรจน์ครับเหมือนจะมาเล่นอยู่มุมข้างนี้
ไวชุบไว
แล้วครับแฟนคลับลักกี้ว่าไงคุณผู้ชมฮะแล้วเซอร์เขามาเล่นไม่ได้มาเล่นนะว่าวเขามาจริงนะแล้วแมนนี่จมมาตรงนี้ครับ
พกรักวิโรจน์
นะและเหมือนจะโดนเทกันมาตรงนี้เอาแล้วไงไมกี้เลสเริ่มลื้อแล้วคุณผู้ชมฮะอัวชอบลื้อต้องลื้อขึ้นมาครับต้องบอกว่าในนี้ตอนนี้มีแต่นักฆ่าต้องมาดูว่าจะ reset กลับขึ้นมาได้ไหมทางฝั่งของลักกี้
ไม่รู้ว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือเขียน
อุ้ย
คาราโอเกะ
หวบจับเลย
นี่ถ้าเป็นศัพท์ภาษา
เออว่ะอูห่าง10แล้วเนี่ย
จังหวะลิบเบิลนะฮะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
ห่าง10แล้วเนี่ย
เซอร์ไม่ตายเลยตายคนเดียว
คือแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยทำศพแล้วด้วยไอ้เหี้ยทำศพไวจังวะ
แมนนี่เมื่อกี้ขึ้นมา double kill triple kill quad kill เลยครับเมื่อกี้ครับผู้ชมฮะโอ้โหดูการลงไม้ของเขา
มันแบนโซล็อกไงมันไม่มีที่ล็อกศพ
ในราวที่1ตกไปในฝั่งของทีม
ไอ้เหี้ย
ทางด้านของทีม
โคตรไว
เอาแล้วครับคุณผู้ชมฮะลักกี้ครับ
วุ่นวาย
เอาแล้วครับ
ยังไม่ได้ดูเลยเหี้ยแม่งหมุนไอ้สัส
ลักกี้ฮะ
เน็ตเป็นไรไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้โดนเปิดกันแบบรัวๆครับตรงนี้ฮะเหมือนจะ
ข้างๆบูรอนนะ
ถ้าแบนโซล็อกนี่มีปัญหานะ
หรือเปล่าครับตรงนี้ฮะสำหรับทางฝั่งของลักกี้
มาแล้วมา
โอ้โหแล้วเซอร์มาเงียบมานิ่งนะตรงนี้โอ้โห
อุ้ย
ยังไงครับ
อันนี้ผมบอกเลยนะถ้าผมขับรถอยู่แล้วผมไม่ใส่เข็มขัดนี่คือขับไม่ถึง
หมุนนี่แก
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
อันนี้
ไม่อะไรครับพี่ยูเป็ดพี่ไหวพี่ชายไหว
มาแน่นเลยว่ะแต่
เพลงอะไรกันเ
เปิด skill มาก่อนสกอร์มาสูงด้วยอ่ะ7-1นะฮะคิวฟีด
อันนี้ตัวอะไร
แต่สองเริ่มยังวะพี่ของผมหมุนวะเอ้ย
เปิดนำอยู่แล้วเขาบอกว่า
อุ้ย
มาแล้ว
นำอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะ
อุ้ยบุกหนักจัดบุกขึ้นสนามมาเลย
ที่ไหนมอส
ขึ้นมาเป็น2-2คุณผู้ชมฮะ
แป๊บนึงนะพี่
เราคืนไว้เรามีคืนไว้
5-5 6-4คุณผู้ชมฮะและการเล่นทางฝั่งเซอร์เหลืออยู่15คนต้องพยายาม
1-0นะพี่
ทางลักกี้ครับมีผู้เล่นอยู่ประมาณ18คนผู้ชมฮะ
ปาแมนนี่
เกมนี้จะได้ไหมคุณผู้ชมว่าลักกี้จะแบกแต้มหรือเปล่าในสภาพ
อันนั้นนักมวยวะพี่อุ้ยตัวเกี่ยว
อะไรอ่ะ
คุณผู้ชม แล้วไง
เออทำไมเอาไม้มาชุบอ่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าวอลไปเฉยพี่
ก็ต้องมีบ้าง
ผมวอลไปเฉยพี่แล้วมาแล้วคิงนนนี่1%นะเปอร์เซ็นต์เดียวพอครับตรงนี้ฮะและไงคิงนนนี่ซัดทางครัชไปคุณผู้ชมฮะและไงคิงนนนะตรงนี้ครับโอ้โหชื่อนี้ไม่มีเสียหรือเปล่าครับคิงนนนะแล้วตีหัวดูเอาตาคิวแล้วคิงนนยังไงแถมมาตรงนี้คิงนนนะยังคงออนไฟอย่างต่อเนื่องที่1%เท่านั้นครับตรงนี้ยังไงครับ
โอ้มาถึงศพถึงศพ
ติดแล้วอ่ะติดแล้วว่ะแรกกันไป
ครับฟอร์สวันก็ลื้อไปเหมือนกันครับข้างล่างนี่ฮะยังไงมาเหยียบผมใช่ไหมจะมาความมั่นใจร้อยขนาดไหนวันนี้ขอหน่อยละกันครับลักกี้มามั่นใจเหรอลูกไฟแรงมั่นใจใช่ไหมจัดให้เลยครับตานี้มันตื่นจากฝันแล้วครับ
มันตื่นจากฝันแล้วครับผีร้ายได้ตื่นขึ้นมาลักกี้ครับ
ยาละ2 ชั่วโมงหายเลยนะลุง
เลงไงครับผู้ชมฮะตรงนี้ครับบาสเนี่ยเป็นโปรโมชั่นทางคลัชเลยครับผมแล้วไงต่อครับตรงนี้นอตฮะวิ่งหนีนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าพยายาม
บอกว่าหลอกให้ยิ้มหลอกให้ยิ้มไปนะ
ไอ้บ้าปีศาจทางไมกี้เลส
แรกจบเสมอว่ะ
ดีคุณผู้ชมฮะ
ถ้าอย่างนี้เราไม่เป็นไรแล้วเว้ยที่เราจะตื่นช้าขนาดเทพขนาดเขายังตื่นช้าเลย
แข่งแรกกันมาและชัยชนะในเกมที่2ของแมปแรกตกเป็นฝั่งของทีม
ว่าแมปสองไม่มีพลาด
หนึ่งว่ะตอนนี้หนึ่งนะ ตึงนะ
ว่าไม่ว่า
คิวเลสดาร์ฟ
แม่งดีจัดอ่ะ
3 MVP A 2 A MVP
ดาร์ฟ
ครับบอกฮะ
มาดูแล้วของไมกี้เลสครับยังคงเป็นไมกี้อยู่นะครับผมของทีมลักกี้ครับฆ่าไปทั้งหมด8 kill ครับผมเดส3ดี
อันนี้คือมันเป็นของ win เดียวหรือว่าเป็นของ2 win วะสกอร์
หมามี
ไอ้พวกการอันนี้คือ
สอง win สอง win
สอง win วะพี่สอง win รวมกันดิ
ตามพื้นนะที่วิ่งเก็บ
แสดงว่าเกม
ตามพื้นที่วิ่งเก็บมันก็เหมือนเดินให้เราเดินเก็บไปเรื่อยๆพี่มันไม่มีอะไร
ไวยังวะ
เหมือนที่มันก็คือเหมือนเปิดสุ่มห้าใบ
เพราะอันดับ2เป็นน้องคลัชเคิร์ฟ
ถือว่าเขาเหมือนตัดสินเลยปะหมายถึงแบบว่า
เออใครจะได้ไปอ่ะ
เกมที่2เหมือนจะไม่ได้เล่น
ไม่ก็ต้องไปสู้กับทีมเอ็น
โอ้ถ้าเสมอเกียร์ทีเวสโคตรตัดอยู่นะ
กลับมาแล้วมายาวเลยครับผม
ทำลายการ์ดคืออะไรครับจาก
ชื่อก็ไม่มีเสียนะไม่มีเสียครับผมไมกี้เลส
ก็
ชาวบ้าน
ผมทำอะไรจุง
เรียกเลยฮะของ
ไอตัวกิกกี้นะ
เปิดเอาไอ้นี่อยู่เปิด
ตามเรื่องครับ
แต่คุย
ไปด้วยเลย
ดีเจนคิตตัน
อันนี้แยกการ์ดพี่แยกการ์ดแบบว่าย่อย
เอาทุกเม็ดเอาทุกสีอะกูไม่มีสักสีเลยนะ
จากสีขาวเป็นสีทอง
ขอดู
มันจะไล่ขึ้นไปขาวทองขาวทองแล้วก็ลุ้งลุ้งแล้วแดง
รวมไม่ได้หรอ
รวมได้พี่รวมได้มันรวมมันพี่กดรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็รวมให้หมดเลย
เอาหายหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่มันก็จะรวมให้ทั้งหมดเป็นสีทองเมื่อกี้ที่มันอัพได้
หรือจะมีหนึ่งทีมครับ
ที่เราดูในแฟ้มใส่การ์ด
ต้องบอกเหรียญมันมี3ด้านครับ
ตับโคตรน้อย
ต้องบอกเหรียญมันมี2ด้านคุณผู้ชมฮะแต่การแข่งขันน่ะมันมี3ด้านคุณผู้ชมฮะมันมีชนะ
ถ้ามีครบ100ใบพี่ขึ้นเป็นการ
ครับผม
แต่ก็แป๊บเดียว
ก็คือถ้าเราเนี่ยแบ่งแต้ม
ออกมาแล้ว
กูได้นาโตะโหมดเซียนมาว่ะ
เฮ้ยดีนะพี่ใบนั้นอะ
เท่ากับว่าเขาต้องไปทำสกอร์ที่เหลือที่เขาต้องเจอด้วยนะพี่โก
เปิดแทงหน่อยเออไม่ได้แทงเลย
เรากำลังหาผู้ชนะ
ดาบหลับแล้ว
นะครับผมอันดับที่1แน่นอนครับเขา
เด็กข้านเกิน
3แต้มเยอะๆเพื่อที่ว่าจะได้แซง
ยิงด่าดิ
เขาคนนั้น
อะไรนะพี่
ด่าดิ
โอ้ไม่อยากให้
รอดูครับผู้ชมครับว่าไฟต์ต่อไปนะครับผม
เอาแมปเดิมมาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเซอร์หรือลักกี้ใครจะเก็บแต้มได้มากกว่ากันนะครับอันนี้น่าลุ้นอันนี้น่าลุ้น
เฮียเลือดว่ะเลือดว่ะเลือดว่ะ
มารอรับชมพร้อมกันนะคุณผู้ชมฮะ
ไอเทมที่แบนครับเป็นโซ
แบบนี้จบไงนี่พี่แบบสองอะ
เดี๋ยวเขาอยู่ไว้แล้วก็กัน
ต้องลงก่อนน่าจะ LK ว่ะ
คูเคิร์สและ
ต้องลงแต่อินฟินไปเรื่อยๆ
ลงอีฟีอะได้ของดีสุดพี่เท่าที่ผมลองลง
อุ้ยแมปเดิมเลยเหรอ
เออแมปเดิมเลย
หลังๆค่อยไปลงโพชั่นพี่ลงอินฟินิตี้ไปก่อน
โอ้โหเฮ้ยมันแมปเดิมหรือเปล่าเนี่ยพี่
ดุเลย
เหมือนเอ้ยแมปเดิมเหรอฮะโอ้โหเอาครับคุณผู้ชมฮะ
อิงเอ็กว่ะ
วัด
กี่ซีซั่น
หลวงกันไปตรงนี้ครับผมวัดเด่นรุ่นๆครับ10 วินาทีก่อนเริ่มการแข่งขัน
เป็นมาเชียร์อยู่พักหนึ่ง
ฝั่งซ้ายมือลักกี้อยู่ในชุดสีขาว
ไฟนอลบอสว่ะ
ของเซอร์อยู่ในชุดสีดำครับผมมา
เป็นเรื่องแล้วไง
บ้าม
ไอ้บ้า
ไอ้บ้ามว่ะ
ไอ้บ้าชื่อไฟนอลบอสได้ว่าอะไรครับ
บอสสุดท้าย
มันคือชื่อใครนะ ชื่อไอ้บามเหรอ
เออไอ้บาม
เปิดฟีดแรกจะตกเป็น
จงตัวมึงบัก
เป็นเซอร์หรือลักกี้ครับผู้ชมฮะและโดนตัดไปก่อนโดนต่อยตัดมาต่อยมาไม้
ไปเกิน
พอกันพอกัน
ยังไวยังพอกันอยู่
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
เฮียเขาตัวกลางกันจัดเลยวะ
แต่สเตปาฟรีจัดเลยตอนเนี้ยสเตปาฟรีจัดเลย
อุ้ยครับอุ้ย
โอเคไม่ฟรีโดนละ
โอ้
โอ้
ใครลื้อ
อุ้ยใครลื้อไม้นี้
ใครลื้อ
แลกกันแลกกันแลกกันอยู่ วัดลีว่ะ
ไม่ได้บักเหรอ
วัดลีว่ะ
ตาคิวแล้ว
เออเท่า
วัดลีวัดปิดตัวชุบว่ะ
จากคลัสนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ย
ยังคงไล่กันต่อเนื่องนี้ไหลๆมาอย่างนี้ต้องบอกว่าพยายามเทรดฟีดให้เพื่อนแล้วคัดลงนี้ไป
ก็สูสีว่ะโอ้ยเน็ตหมุนอีกแล้วอะไรเนี่ย
ยังไล่ตีทางเอาเลสอย่างต่อเนื่องครับและตีมาตรงนี้
คือพอ
โอ้ย
นั่นไง
พอฟอร์มเซอร์เป็นแบบนี้กลายเป็นกลุ่มออฟเดนไม่ใช่กลุ่มเราแล้วปะว่า
ทำบ้านเร็วด้วย
เป็นกลุ่มเขาอะ
แต่ยังสูสีอยู่
อันนี้แบนโซล็อกป่ะเนี่ย
เล่าให้ฟังแมวตรงนี้แล้วคิงนี่สามป้องเดี่ยวนี่เอาตราเค
ไอ้จุงมึงหลุดเหรอ
เด้งเลย
โอ้ยมันสูสี
อุ้ยลวงอะนะโอ้ลักกี้คืนแล้ว
ลีไม่ขึ้นนะ
โดนว่ะ
แต้มคิวอย่างเดียวแต่ตอนนี้ลีไม่ขึ้นตรงนี้โดนปิดแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ยังคง
เซนโลเพของทางฝั่งของลักกี้เหมือนจะเหนือกว่าหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับพอเรื่องพูดถึงเรื่อง
ยิงนนท์ว่ะ
ชัวร์กว่าคุณผู้ชมแล้วเมกาคิวจากฝั่งของนนนี่1%ไปแล้วครับ
ด้านจัดเลยวันนี้
อ้าวยังไงครับ
เอาแล้วครับเอาเรื่องครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่ก็ลือเหมือนกันคิงนนนี่
เจโนไซ
unstoppable ไปแล้วครับคิงนนท์ครับผมตรงนี้
โอ้หมุนที่แก้วใครหมุนป่ะ
เออหมุนดิรออะไรอะพี่แบบแรกผมไม่ได้ดูอะหมุนอะ
เฮ้ย3 แต้มปะ
สามตรงนี้มาสาม
อีก อีกวินหนึ่งอีกวินหนึ่ง
แล้วถ้าเซอร์ไปเอา SS อ่ะ
ก็สะดุ้ง
ต้องลุ้นกันไปมาเหรอ
จบเลย
แต่ยังก็ต้องลุ้น SS ไปเจอกับ LK อยู่ดีปะ
เออใช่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 
งั้นเขาต้องจบเสมอเพื่อจะไอ้นี่ก่อน
ต้องจบเสมอครับต้องจบเสมอ
คือแบบนี้เขาต้องไอ้นี่เหรอ
ดีที่สุดตอนนี้ต้องเสมอเท่านั้น
ขึ้นมาลงแต่ว่า
กูถามตรงแม่งเป็นเพราะเน็ตใครวะเน็ตเราเหรอ
ถ้าเน็ตเราอะพี่เพราะมันช้า
เงี้ยว
เนี่ยผมค้างอีกแล้วเนี่ย
จึงสติไวจัดเลยว่ะ
ทวิตเป็นที่ทวิตตอนเนี้ยพี่ว่า
ไม่ผมเป็นแค่ช่องเดียวนะพี่
อ้าวแต่พี่เชื่อมต่อใช้โคตรช้าเมื่อกี้ก็ error ไปรอบนึง
ในชื่อแม่งยาวชิบหายไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อะแต่เอาอยู่แหละอุ้ยหวบอีกแล้ว
ไอ้หวบ
เออเออเออ
พอกันอีกแล้ว
เท่ากันเลย
แต่ชื่อโอเคโอเคโอเคเออ
ตรงนี้ยังไง
ไฟนอลบอสไป
ไม่เขาไม่ยอมกันจริงนะเฮียไฟกลางเนี่ย
อุ้ย Final Boss โดน
และมาจะ triple ไหมครับคัสตรงนี้ฮะพยายามตีลงมาเพจมาก่อนไม้ออกไม้สำหรับคัส
โอ้
ทางฝั่งเซอร์ผู้เล่นตามอยู่ไม่เยอะครับผมต้องบอกว่าตรงนี้โดนจับโอ้เรียบร้อยครับแล้วกลายเป็น
มาทันเวลา
Final Boss อย่างสเตฟาครับโดนสนับต่อยมันต้องบีบให้ปั๊มเพลงนะคุณผู้ชมฮะ
อย่าลืมตัวเดียวกัน
จะ immortal ไปแล้วว้าวครับเมื่อกี้โอ้โห
ตายอยู่
ลั่นไปไหนอ้าวนี่ครับก็โดนเหมือนกันครับไว้
อุ้ย
เฮีย
กูสะดุ้งเลย
เอากล้องค้าง
ไม่ได้กี่เหรียญ
โอ้โดนปิดตัวชูทุ่งทุ่งทุ่งตาหัว
เฮ้ยเอา
เอา
อะไรวะเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
สูสีมาก
พี่โชคเว้ยน้องพี่โชคกูเห็นวันนี้คอมเมนต์อยู่โดนว่ะ
สูสีมาก
โดนแล้ว
มองไม่เห็นว่ะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ
อะไร
โอ้ตอนแรกนึกว่าเท่ากันแล้ว
เป็นอะไรกันเนี่ย
เรียบร้อยครับเฮดช็อตครับแบนนี่พบรักวิโรจน์ครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยแค่จอกูหมุน
โอ้ผัดไทยอร่อยมาก
ยังอยู่เฮ้ยเราได้ไหมคัดได้ไหมผัดไทย
ผัดไทยยังไงบอสบอกไม่กินผัดเอา กูอะไรนี่เลย
มาชุบก่อนครับเราลักกี้ครับเริ่มตีห่างครับ16-9ชีวิต
ใครล่วง
ต่อ20คิว
โดนว่ะ
โอ้โหมันจริงๆเว้ย
โดนไปแล้วครับ
ไม่ใช่เซอร์ทำไม่ดีนะว่ะ
โหดจริงว่ะโหดจริง
ลักกี้เขาที่ผมสังเกตนะว่าคือเขา
สติไม่ลอยเลยเหรอโดนวินแรกไป
เล่นกันจริงแต่
กลับมาได้ไวมาก
เล่นเขาแทบจะแบ่งกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คือคนที่เล่นก็เล่นคนที่ชุบก็คือชุบแล้วคือเขาวิ่งชุบเขาค่อนข้างชัวร์นะว่าวนะ
ลั่น
ค่อนข้างที่จะชุบกันชัวร์และ immortal ไปแล้วสำหรับทางฝั่งของสเตฟาไฟนอลบอสนะ
ตรงเลยเนี่ย
ผู้เล่นคนสุดท้ายครับคลาสกับทางสเตฟาไม่น่ารอดไม่น่าเหลือคุณผู้ชมฮะตรงนี้แล้วเป็นโอ้โห unstoppable จากทางสเตฟาไฟนอลบอสครับและผู้เล่นคนสุดท้ายของทางฝั่งเซอร์และ
ไอ้สนับตัวนี้แข็งดีว่ะไอ้เหี้ยตายเลือดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เลยแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตกไปทางฝั่งของเจม
เป็นทีครับเป็นทีครับ
โอ้หมุนอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
หมุนทั้งวันเลยว่ะ
หมุนไม่ดี
อุ้ยบอสว่ะบอสวันครับเอ็กอะไรเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ปู่แม็กเหรอปู่แม็กปู่แม็ก
ลุงแม็กนะ
เอาเออว่ะ
แม็กก็
ลุงแม็ก
นะแต่ว่า
ปู่แม็กเนี่ย
เพราะว่านี่เด็กรุ่นใหม่แบบใหม่ล่าสุดก็เลยจะเป็นปู่
ปู่เออ
เป็นปู่แม็กนะ
บี้โอลี่ครับผม11ตาย
ถ้ารุ่นเราเรียกลุงนะรุ่นนี้เป็นปู่
เออ
ไอ้เหี้ยแต่ไฟกลางไม่นัวจัด
จากที่ผมดูเมื่อกี้คือ
เฮ้ยมีมูซาน
เล็กน้อยนะบอกนะหลังเกมนิดนึงต้อง
เฮ้ยเอานี้
ข้อผิดพลาดของทางเซอร์นี่นิดเดียวจริงว่าว นิดเดียวจริงนะต้องบอกเรื่อง skill play อาจจะ
มาใกล้ๆกัน
มีใบที่เกณฑ์อ่ะนี่
แทบจะเบียดกันเลยคุณผู้ชมแต่ว่า
แม่ง มีสองเฟส
พอดูจาก
โอ้ใบมันโคตรลึกเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนี้น่าเล่นว่ะงานเปิด FK ป่ะเนี่ย
เออรออะไรเปิดทั้งคืน
4 ทุ่มกว่าแล้ววะไอ้เหี้ยไววะ
พี่ชาย
ก็อะไรพี่คนไป
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
คมกว่านิ่งกว่า
เดี๋ยวมาแป๊บเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ล้างมือไปล้างมือ
ระหว่างลักกี้กับเซอร์ครับลักกี้ไม่สามารถ
เล่นแบบนี้ก่อน
วันนี้ครับแต่ก็
เข้ามาเล่นก่อน
ขึ้นสู่ตารางแน่นอนครับ
ไอ้กลัวทำไมมันสู้นานเลยว่ะกลัว
อะไรนะ
พลังพี่ยังไม่เยอะ
อะไรพี่กลายเป็นผู้วันเหรอ
อะไรนะจุก
ได้โซเกียนได้โซเกียน
ไม่รู้ว่าแต่ว่าได้แค่2อันอ่ะได้91มาอันหนึ่งกับ91มา2อัน
นะครับผมส่วนโฮปกับเกตโทฟี่
ตอนนี้ในตัวกูมี91 2 98 1ที่เหลือ50
นะครับผม
ที่เหลือ50 40อะไร
ไปก่อน
เป็นลักกี้ครับเจอกับเซอร์
เดี๋ยวนะ
ลักกี้เอาชัยชนะมาได้ครับผม3แต้ม
อย่างนี้นี่แทบจะการันตี
นี่ก็คือผลตารางคะแนนในค่ำคืนนี้
ไปโอเคเหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าไม่รู้กลุ่มเขาเป็นไง
ต้องไปชนะ
แมตช์ tomorrow หน่อยครับผู้ชม
มาสองแล้วเนี่ย
แล้วใครบ้าง
เอ้ย
ปรับขึ้นมาหน่อยครับขอ
กากีนัง
สเกลหรือ competition All Star
ชนะ
เซอร์
คืนวันอาทิตย์ที่ 23 ครับหรือวันพรุ่งนี้เอ้ขออภัยครับคืนวันอาทิตย์ที่
เดี๋ยววาเลนอ่ะเฮ้ยชนะวาเลนไม่ใช่ชนะวาเลนมา
กันในรอบ2ทุ่มจะเป็น
เดี๋ยวกากีนังเหรอ
BBC by ASAP พบกับทางเซล่าคุณผู้ชมฮะและ
กากีนังกับวาเลนเหลืออีก2แมตช์แต่คะแนนศูนย์อยู่
กากีนังครับและคู่สุดท้าย4ทุ่มปิดตารางครับ King of Dark คุณผู้ชมฮะพบกับทาง66คุณผู้ชมโอ้โห
ก็ต้องดูป่ะถ้าจะการันตีก็ต้องดูว่า TPS กับเซอร์เป็นไงป่ะเขายังไม่ได้แข่งป่ะ
แล้วครับคุณผู้ชมฮะ
3S เออ
พี่เดือดแน่
ใช่ครับสายเอเดือดแน่พรุ่งนี้
เออมันจะให้ผมต่อสู้กับไอ้เนี่ยตัวในยูกิอ่ะไคบะคอบลี
Triple S เว้ย
BBC กับเซร่าก็ได้อยู่ว่ะ
เพราะว่า
จุดวัด
นี้โดน Triple S คู่
จุดวัดแบบเนี้ยอยู่ที่ Triple S แล้ว
กูจำชื่อมึงได้นะเยี่ยนี่ตั้งแต่สอนวันซ้อมแล้วตอนเจอ
พี่เธอมีคนพี่
ไหนบอสไหน
ข้างหน้าตรงเต็นท์ผม
กดจีมากดจีมาดิ
ต้องบอกเลยว่าเดือดมากนะคุณผู้ชม
ไหนพี่จะไปเล่นยังเนี่ย
ได้แล้วมันอยู่ตรงเต็นท์เลยเว้ย มันดึงมันอยู่มันเดินมันอยู่มันอยู่บ้านหลัง
พี่เดือผมตายไปหาพี่เดือว่ะไม่ไหวแล้ววะเฮียเดินไกลเกิน
ฮะสุพัฒน์อยู่อนิเมะอะไรเนี่ย
ไอออกแล้ว
โอ้ยแบบนั้นแบบนี้
ไปผม
ไอแมปการ์ด
ที่เปิดสมัยการ์ดโฟเมสซี่ไง